ไป โอ้ย
โอ้ย
แสบ
หน้าเลย
สอง
การโดดเลย
สาม
มันหมาตกน้ำเลยไหม
อ้าวแล้วใครตกคนต่อไป เฮ้ยหนาวไหม
เฮ้ยอะไรโอ้โหลงสิ
หนาวไหม
หนาว
ให้กล้องหน่อย เฮ้ย
ไม่ได้
อะไรโดดคู่เลยโดดคู่
มันไม่มีที่ยืน
พร้อมยัง อะไรอะไร
ยืนไม่ได้เดี๋ยวมันเตะกันแน่
กระโดดออกไปไกลๆสิ
ลีลาที่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอ้ยแสบเอาอิดมาด้วย โดดโดดเฮ้ยอิดระวังได้ดี ข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่า
โอ้ย มันจะติดราคาดิ
พร้อมยัง เอาเลยไป
ว้า
เอ้ย โอ้ยแสบ เอ้ย
เด้ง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 
ใครนะใครนะ
เดี๋ยวเล่นเลยเล่นแล้วนะ
มองไม่เห็น
ระวังโอ้ กล้องไม่ดีอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานะ
เอาเลย ทำอะไรอ่ะ โดด เอ้ย อ้าวลายตกลงไปแล้ว
เอานะ
โอ้ยมีลิง เอาลิงลงมาแล้ว
เฮ้ยทำเฮ้ยนะ ทำโอ้
เอ้ยเดี๋ยวมารวมตัวนี้หน่อย มาถ่ายมาอยู่ใกล้ๆหน่อยจะได้ดูว่ามีใครบ้าง เบิ้ลลายเอาอิดเอาวัด
หักเงินเดือนด้วย
Happy birthday
หักเงินเดือนด้วยหักเงินเดือนด้วย
ไปไปไหนก็ไปไป
หักเงินเดือนด้วยเลย
เอาเลย โดนเลย ไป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  เออ เออ เอาเจ้าภาพ เจ้าภาพไม่ลง
เราเป็นนะ เราเป็นนะ
หนึ่งสอง
สามไปไหนอ่ะ